ค่ะ
ได้ลูกสาว
ทำไมวันนี้ถึงมงอะถูกใจยังไง
ก็โอ้โหก็สมมงนะคะด้วยความที่แบบ ความสวยแล้วก็เหมือน เราก็เห็นเขา shine อยู่ในแบบแพลตฟอร์มต่างๆแล้ววันนี้ก็คือวัน final ทุกคนก็น่าจะเห็นตรงกันเป็นส่วนใหญ่แหละน่าจะไม่ได้ค้านสายตาทุกท่านนะคะก็เห็นตรงกันแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านก็คือโหวตปึ้งปึ้งปึ้งจริงๆการตัดสินของเรามันง่ายมากค่ะเราจะโหวตทุกรอบเพราะเรามีกรรมการกี่ท่านแล้วก็โหวตเอาเสียงส่วนใหญ่เป็นหลักเลยเพราะว่าถ้าเจนนี่คนเดียวก็คงเครียด แล้วก็วันนี้ก็ผลโหวตเป็นน้องกิฟต์พอดีก็ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
เห็นว่าในรอบก่อนที่จะเลือกคนมง บอสณวัฒน์ถอยตัวออกมาเลย
ใช่เพราะว่ารอบ5คนอ่ะเป็นรอบที่เครียดมากด้วยความที่เราให้ตอบคำถาม1นาทีแต่ทุกคนคือสั้นหมดเลยแล้วบอกบอสคะบอสบอกเออบอสไม่เกี่ยวนะบอสไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างคะแนนรอบ5คนนะคะแอบสูสีที่แบบ เรามี6ท่านใช่ไหมกลายเป็นคะแนนคนที่เข้า5 3 3 3 3กับ3เราก็เลยต้องมาประชุมกันใหม่ว่าอ่ะงั้นเลือกอีกรอบหนึ่ง เราก็เลยได้ผลมาแล้วก็รอบสุดท้ายก็ผลตรงกัน
กิ๊ฟเป็นยังไงบ้างคะวินาทีจะออกประกาศว่าตัวเองเป็นคนมง
ก็ดีใจค่ะตอนนั้นน้ำตาจะไหลตอนแรกเพราะไม่คิดแบบเราก็กดดันเนาะเพราะมาเราตั้งใจจริงๆที่จะมา
ตอนจับมงตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ขอให้เป็นชั้นขอให้เป็นชั้นก็แอบมีนิดนึงว่าถ้าไม่เป็นชั้นหลังจะเป็นยังไงก็มี
ลุ้นไหม
กดดันไหมครับเพราะเราเป็นตัวแทนของนครศรีธรรมราชแล้วก็เป็นตัวแทนของ เจนนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนกดดันเจนนี่ด้วยแล้วพอเป็นเราจะกดดันเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กดดันแน่นอนค่ะเพราะว่าเรามีอินฟลูเอนเซอร์อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะเพราะเรา business นะคะปีนี้ใช่ค่ะไม่กดดันแน่นอน
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ประชุมกันแล้วค่ะ ตอนที่เลือกกันว่าแบบอะไรที่เป็นข้อเสียก็เดี๋ยวจะปรับกัน
ค่ะ
นะคะ มันก็จะมีเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าก็ด้วย beauty ของเขาเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเขาสวยเขาสูง แล้วก็ไป MUT ได้ไปได้ไกลใช่
ต้องปรับ ใช่
เจนนี่จะ grooming น้อยยังไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมคลอด
ค่ะ
เดือนหน้าจะต้องแบบเข้ากองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องเข้ากองใหญ่
คือเนี่ยค่ะเดี๋ยวปรึกษากันหลังบ้านแล้วก็เจนนี่น่าจะส่งคนประสานแทนเรามีหน้าที่ support โซเชียลแล้วก็ support สปอนต่างๆ ที่เราจะสามารถเป็น connection ให้น้องได้ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ลงสนามเองเยอะ แต่ว่าเดี๋ยว ทั้งทีมของน้องรวมถึงทีมของนครศรีที่มีประสบการณ์ด้านไหนก็ดึงคนด้านนั้นมาช่วยน้องให้มากที่สุดแต่เจนนี่รู้สึกว่าปีนี้มัน business สำคัญ เพราะฉะนั้นทีม business ของเราเนี่ยที่จะต้องทำงานกันเป็นอย่างหนักที่จะต้องสามารถทำให้นครศรีเนี่ยเฉิดฉายได้ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรือว่าความดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็รอติดตามด้วยค่ะ
เป็นคำถามประจำเวทีนางงามค่ะล็อกไหมคะสำหรับ
อะ
ล็อกมงให้เขาไหม
ล็อกมงไหมเห็นเจนนี่ตอนให้คะแนนหรือเปล่าจะคลอดให้ได้
เออ
ไม่มีล็อกแน่นอนค่ะ ทุกอย่าง final หน้างานวันนี้คือเจนนี่รู้สึกว่าถ้าใครดูนางงามเป็นนะเจนนี่ก็ดูเป็นเสียงส่วนใหญ่นะเราก็ เคาะโพมาทุก way เหมือนกันนะเราก็ไม่ค่อยพลาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้เราก็รู้สึกว่าโอเคแสดงความยินดีกับน้องค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนแสดงความยินดีกับน้องด้วยเพราะว่าถ้าทุกคนดูตั้งแต่แรกเลยจนถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่าโอเคน้องทำดีที่สุดแล้วก็วันนี้ก็สมมงค่ะ
เจนนี่ตอนมอบมงแบบถึงน้ำตาคลอด้วย
ใช่
รู้สึกยังไง
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยงานมันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วเราก็รู้สึกโล่งเพราะมันเป็นครั้งแรกปีแรกของเราแล้วก็
จะร้องไห้
ตื้นตันแทนผู้เข้าประกวดเพราะว่าในรอบห้องดำอ่ะเราก็รู้ว่าทุกคนแบกความหวังแล้วเราก็ยังมีความ เสียใจนิดนึงสำหรับคนที่เขาตกรอบแล้วเขาแบบเต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เสียใจแทนน้องๆแต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่ามงกุฎมันมีแค่มงเดียวจริงๆก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าถ้าปีต่อไปเจนนี่ยังคงถือลิขสิทธิ์ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆค่ะ
เจนนี่รู้สึกว่าการทำนางงามปีแรกของเราได้คนมงแล้ว มันรู้สึกยังไงมันกดดันไหมหรือว่ามัน
พอได้คนมงแล้วเจนนี่รู้สึกโล่งนะคะแล้วก็ตอนแรกอะเจนนี่รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่า พอมงเสร็จเราจะแบบปิดโซเชียลดีไหมเพราะว่าเรากลัวเครียดอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเมื่อกี้บอสบอกว่าวันนี้นั่นแหละต้องขายของจ้า <laughs> ก็คืออย่าไปเครียดอย่าไปกลัวค่ะทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอหลังจากนี้ก็ ช่วยกันให้มากที่สุดส่งน้องให้ได้ไกลที่สุดก็พอค่ะ
อย่างพอขึ้นเวทีใหญ่เราพร้อมสู้แค่ไหน
โอ
ระดับประเท้ศ
เอาจริงๆนะพี่หนูก็พร้อมทำทุกอย่างที่จะสามารถส่งนครศรีให้ไกลได้มากที่สุดแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวของน้องผู้เข้าประกวดของเราด้วยว่า กิฟก็ต้องแบบเต็มที่เหมือนกันอันไหนข้อดีก็ปรับให้ดีขึ้นอันไหนข้อเสียก็คงต้องแบบรีบปรับให้ทันวันที่เป็นกองใหญ่อะค่ะ
หลายคนเลยมองว่าเป็นระดับเจนนี่เสียหน้าไม่ได้ระดับประเทศ
โอ้
ตรงนี้เจนนี่รู้สึกยังไงกับตรงความกดดัน
เป็นเจนนี่เสียหน้าไม่ได้
ใช่เพราะระดับประเทศ
หนูไม่กดดันดีกว่าทำให้เต็มที่ไปเลย
เออ
เอาที่น้องแบบมีความสุขและ happy แล้วก็เต็มที่กับมันก็พออย่าแบบอ่อมก็พอค่ะพี่ๆนักข่าวรอ
ค่ะ
support อยู่ด้วย
ได้เลย
คาดหวังหรือว่าตั้งเป้าหมายยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้ติด top 10นะคะจริงๆปีแรกก็อยากให้ติด top 10ค่ะไม่ได้อยากให้แค่ไปยืนปรบมือเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ มีค่าใช้จ่ายมันก็มีเรื่องของธุรกิจเข้ามาก็อยากให้น้องไปให้ไกลที่สุดก็เชื่อมือค่ะเพราะว่าโอเคเรามี social support น้องก็มีความสวยต่อไปเราก็มาหา brain ที่3 business อะไรของบอสเราจะมีที่ 3 ก็ให้ได้หนูว่าตรงนี้แหละยอดขายการขายของก็มีผลสำหรับปีนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องฝึกขายของต้อง
ใช่ค่ะ
train เรื่องนี้กันด้วยค่ะ
อย่างกิ๊ฟเป็นไงบ้างเราเตรียมความพร้อมที่จะสู้ศึกเวทีนี้ยังไงบ้าง
ก็ต้องเตรียมความพร้อมแน่นอนก็ต้องเตรียมอยู่แล้วนะคะอันไหนที่ปรับก็ได้ก็ต้องรีบปรับเลยค่ะตอนนี้หวังไว้ว่าอยากจะ เข้าให้ได้ลึกกว่า top 10
เออ
อย่างกิ๊ฟตีความ MUT ในมือของบอสณวัฒน์ยังไงบ้าง
ก็น้อยอย่างที่พี่เจนนี่พูดไปก็เรื่อง business สำคัญ ใช่เพราะมันเป็น มันเป็น
เดี๋ยวพาน้องไป train แป๊บหนึ่งนะคะ
แม่ ใจเย็นๆเนาะคนเพิ่งได้มงนะแม่เนาะ
แล้ว
ใจเย็น
ยอดด้อมเราขนาดไหนแล้ว
ๆด้อมหนูก็ยังว่างอยู่เยอะนะคะพี่คะฝากด้อมหนูด้วยนะคะกิ๊ฟกมลพรนะคะใครที่ดูอยู่นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งแฟนนางงามกดดันมากสำหรับเรื่องน้ำหนัก
จ้า
เรื่องหุ่นสัดส่วนอะไรเงี้ย
เราวางเป้าหมายยังไงบ้าง
มันจะทันไหม
ก็เรื่อยๆค่ะก็สัญญากับพี่เจนนี่แล้วเนาะ
จ้า
จ้า10 โลค่ะ
10 โล
เนาะเรื่อยๆเนาะ
ก่อนเข้ากองใช่ไหม
ค่ะ
ภายใน1 เดือนนี้
ใช่ค่ะ คือเมื่อกี้นั่งดูอยู่แบบเราก็คิดแล้วว่า โอเคแหละ วันนี้มันก็สมมงใดๆ แต่ถ้าสมมติว่าลดไม่ได้นี่ก็แอบกดดันเหมือนกันนะ แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวออกผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเลยด้วยกันพรุ่งนี้
โอเค
ขายของเลย
เตรียมออกเองให้กินไหมครับ
ฮะ
เตรียมออกเอง
พูดยังไม่ชัดเลยค่ะยังโอเค
เน้นไปทาง business ดีกว่า
เออเล่นขายของ
อ่ะ โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญทางนี้ค่ะ เอาเลยค่ะ
ถ่ายภาพก่อน
เจนนี่
ถ่ายรูปก่อน เอายืนก็ได้เอาไม้ออกเนาะ ไม่กล้าจับของช่องนี้เลย
ไม่ต้องจับได้ไหม
มาถ่ายข้างล่าง
ถ่ายกับพี่เจนนี่
อ๋อเอาไมค์ไว้
เจนนี่ไม่ต้องย่อนะยืน